ประสบการณ์สอนให้เราเติบโตขึ้น ได้พัฒนาจิตวิญญาณ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกที่กดเข้ามาฟังใหม่ และสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ขอนำเสนอหัวข้อเรื่อง ประสบการณ์สอนให้เราเติบโตขึ้น ได้พัฒนาจิตวิญญาณ อันดับแรกอยู่ที่วิธีคิดค่ะ ให้เราคิดในแง่บวก คิดในแง่ดีว่า เมื่อมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม หลังจากสิ่งที่ไม่ดีจบ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราค่ะ ในทุกการเรียนรู้ ทุกประสบการณ์ ได้สอนให้เราเติบโตขึ้น ได้สอนให้เราได้นำบทเรียนที่ผ่านมาแล้ว นำมาปรับใช้ได้อยู่กับปัจจุบันและความจริง การยอมรับความจริงได้นั้น เป็นเรื่องที่ควรทำให้ได้ค่ะ นั่นคือการมีสติ รู้เนื้อรู้ตัวตนเองอยู่เสมอค่ะ ความเศร้าโศกเสียใจสามารถเกิดขึ้นได้อย่างเป็นปกติค่ะ เป็นธรรมดา และเดี๋ยวความเสียใจก็ผ่านไปคือ ไม่ว่าเราเคยเจอเรื่องอะไรร้ายๆมา แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะเวลาหมุนไปเรื่องราวก็ผ่านไปค่ะ แป๊บเดียวเรื่องที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นอดีตไปซะแล้ว และเราก็ดำเนินชีวิตกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ สิ่งสำคัญเราอย่าท้อนะคะ อย่าท้อนานค่ะ ความรู้สึกท้อแท้มีได้แต่อย่าเอาจิตไปจับกับความรู้สึกนั้นนานเกินไป จิตเราถ้าไปจับกับอารมณ์ไหนเราก็จะค้างกับอารมณ์นั้นนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ดังนั้นอะไรที่ไม่ดีต่อความรู้สึก สิ่งไหนที่ทำแล้วไม่ดีต่อใจ อย่าเก็บเอามาใส่ใจ อย่าเอามาคิดค่ะ สำหรับตัวเราเองก็ปรับตัวเองดูจิตดูใจตนเองอยู่ทุกวันเช่นกันค่ะ วันนี้เป็นอย่างนี้ อ๋อ รู้แล้ว เรามีอาการอย่างนี้ วันต่อมา อ๋อ เป็นอย่างนี้ เราก็จะพิจารณาวันต่อวันค่ะ อยู่กับปัจจุบัน อย่างบางเรื่องทำเรื่องนี้แล้วดีก็ให้รู้ว่าดี แต่ถ้าทำเรื่องนี้แล้วไม่ดีก็ให้รู้ว่าไม่ดี ไม่ควรทำแบบนี้ค่ะ ก็คอยบอกคอยเตือนตนเอง ประสบการณ์ชีวิตใช้เวลาในการสั่งสมไปค่ะ แต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไปว่าคนที่มีอายุมากกว่า จะมีประสบการณ์มากกว่าคนที่มีอายุน้อยกว่า เพราะว่าบางครั้งเรื่องราวเข้ามาโดยไม่ได้บอกกล่าวเราก่อนค่ะ อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันได้ตั้งตัว บางทีคนอายุมากยังไม่เคยเจอเรื่องนี้เลย แต่คนอายุน้อยกว่า เคยผ่านเรื่องราวนี้มาแล้ว สิ่งสำคัญกับทุกคนคือวิธีคิดค่ะ ถ้าเราคิดไม่ดีสิ่งไม่ดีก็อาจจะเกิดขึ้น เพราะคนคิดไม่ดีก็จะหมกมุ่นแต่สิ่งร้ายๆ มองโลกในแง่ร้าย แต่ในทางตรงกันข้าม คนที่คิดดีจะมองโลกในเชิงบวก มีความหวัง มีพลังกาย พลังใจ ทำให้สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ และมีโอกาสได้พบเจอกับเรื่องราวที่ดี และได้รับความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ ก็เพราะวิธีคิดนี่แหละค่ะ คนเราจึงมีความแตกต่างกัน และในเมื่อรู้แล้วว่าวิธีคิดทำให้ได้ผลลัพธ์ต่างกัน ถ้าเราคิดไม่ดีก็จะควรค่อยๆปรับความคิดให้คิดในทางที่ดีค่ะ เพื่อโอกาสที่ดีในชีวิตของตนเอง สำหรับเราแล้วไม่ได้มีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษ แต่เราจะใช้ความอดทนและความเข้มแข็งในการก้าวข้ามเรื่องราวต่างๆค่ะ แต่ละคนคงมีวิธีการที่แตกต่างกัน จะขอแชร์เรื่องราวของเรานะคะ เวลามีเรื่องอะไรเข้ามาให้ปวดหัวให้คิดมาก ให้แก้ปัญหาเราก็จะค่อยๆคิด คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล คือคิดแบบผู้ใหญ่คิดค่ะ จะลดความงี่เง่าจากเมื่อก่อนลง คืออดทนกับเรื่องราวต่างๆและสิ่งแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้ เพราะเราต้องอยู่ร่วมกันในสังคม ต้องปรับตัว เมื่ออยู่ร่วมกันนิสัยบางอย่างของคนอื่นเราก็ไม่ได้ชอบ แต่เราก็อดทน ใช้วิธีปรับความคิดตนเอง เพราะว่าทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ เราเองก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน แต่เรื่องบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องอดทนนะคะ อย่าอดทนมากจนเกินไป ให้ประเมินตนเองว่าเราไหวไหม เราจะแก้ปัญหาไปได้เองค่ะ แล้วก็ผ่านไปได้ในทุกๆเรื่อง ให้มีความศรัทธา เชื่อมั่น มีความหวังในตนเอง อย่าหมดพลัง เพราะว่าทุกวันคือการเรียนรู้ค่ะ ยังมีอะไรอีกหลายสิ่งให้เราได้เรียนรู้ให้ได้สนุกอีกเยอะเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันนะคะ แข็งแกร่งให้ได้ในแบบของตนเองค่ะ พัฒนาตนเองทั้งโลกและพัฒนาจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะ หัวข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าฟังแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานและกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการเรียนรู้ไปด้วยกันในทุกหัวข้อที่มีประโยชน์ค่ะ หรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ